เค้กมะพร้าวยั่วๆจ้า ฉันจะบอกว่าเค้กร้านนี้อร่อยที่สุดในสามโลก กินกันเด้อ อืมมะพร้าวจุกๆ อืม อืม อุ๊ยอร่อยมาก อืม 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 เนื้อเค้กนุ่มมาก อืม วิเธอเนื้อมะพร้าวเยอะมาก อืม อืม อร่อยมากอ่ะ อร่อย อืม